สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ อันนี้คือราคานวดต่อชั่วโมงนะคะ นวดฝ่าเท้า สองร้อยยี่สิบ นวดแผนไทยนะคะ สองร้อยห้าสิบ นวดไทยออยล์ สามร้อยสามสิบ แช่สมุนไพรมือ สมุนไพรเท้า ห้าสิบ นะคะ แช่ประมาณ ยี่สิบ นาที อันนี้คือเตียงนวดไทยนะคะ เตียงนี้เลย สำหรับนวดฝ่าเท้านะคะ ก็คือเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ใครที่จะนวดกับปุ๊นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ พี ยู เค สามเจ็ดสามเจ็ด ตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ พี ยู เค ถ้ามากันสองคนนะคะ คนที่มาด้วยก็จะนั่งรอมุมนี้เลยนะคะ เวลานวดก็ถ้านวดไทยออยล์เนี่ย ปุ๊ก็จะรูดม่านให้นิดนึงนะคะ สำหรับผู้หญิง แต่ถ้าผู้ชายนี่ก็คงไม่ต้องรูดม่านนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ถอดเสื้อผ้า มันแค่บางครั้งอาจจะมีการถอดเสื้อเวลารีดออยล์ที่หลังนะคะ ปุ๊ก็จะลงน้ำมันให้ น้ำมันก็จะมีกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่นราชาวดี แล้วก็ไม่มีกลิ่นค่ะ ร้านปุ๊หาง่ายนะคะ ก็อยู่ในมหาชัยเมืองใหม่นะคะ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้ามาก็ถอดรองเท้าด้วยนะคะ รองเท้าสามารถวางบนนี้ได้เลยนะคะ วางได้เลยมุมไหนก็ได้ อยู่หน้าตลาดเลยนะคะ มหาชัยเมืองใหม่ ที่จอดรถเยอะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ก็จะอยู่ข้างร้านหมอยานะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย ร้านเปิด เก้าโมงนะคะ ปิดทุ่มหนึ่ง แต่ถ้าลูกค้าจะนวดเนี่ยต้อง ต้องจองกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้ามาแล้วแบบไม่ได้นวด มีหลายคนเลย เพราะว่าปูติดลูกค้าอยู่ เอาจริงๆแล้วอ่ะบางวันปูนวดแค่สองคน เต็มที่ไม่เกินสาม แต่บางวันปูก็นวดแค่คนเดียว เพราะว่าปูมีธุระค่อนข้างเยอะ ถ้าใครมาก็รบกวนโทรจองก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าที่นวดไทยออยล์นะคะ ปูก็จะมีม่านรูดให้นะคะ ในกรณีที่ถอดเสื้อ แต่สำหรับผู้ชายเนี่ย ปูก็จะรูดให้ประมาณนี้นะคะ ก็จะแค่บัง บังให้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าแอร์หนาวเนี่ย ปูก็จะมีเป็นผ้าขนหนูหนาๆห่มให้นะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะต้องมีการปิดหมด ถ้า ถ้าอายนะคะ แต่ถ้าสำหรับผู้ชายนี่ ปุ๊จะไม่ปิดหมดนะคะ ปุ๊อาจจะมีเปิดตรงช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ผู้ชายก็ไม่ไม่ไม่ต้องอายเนาะ <laughs> เพราะไม่ได้ถอดเสื้อ เพราะปุ๊ไม่ได้มีการนวดน้ำมัน ปุ๊นวดแค่ไทยออยล์ ก็จะนวดไทยไปด้วยผสมผสานกับรีด รีดน้ำมันไปด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ปุ๊ แจ้งรายละเอียด ให้ลูกค้าได้ทราบ